จ๊ะ จ๊ะเอ ใช่ลูกเฮ็ดงานน่ะซองมือบิวดีหน้าบ่ลูกบอก อืม อ่ะนั่งลงนั่งลงลูกกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี เบิดสุขูสู่คน พบพ่อกับเจ้าน้อยเจนี่อีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้คลิปให้ป้าลุงลงช่องสามมื้อได้เมื่อยปวดหัวพี่น้องเอ้ย โอ้เอ้ยบิวดิน้ำจวกจวกอยู่โพอยู่นอกโพ น้องเป็นคนซองเบิ่งดอกบัดนี้ สบายดีสวัสดีเด้อพบพ่อกับสาวน้อยอีกแล้ว สาวน้อยค่อยนางอีกแล้ว ไอ้ป้อมนี่นะ เอ้า <laughs> เอ้ยสบายดีสวัสดีนะป้าลุงเด้อ สาวน้อยเจนนี่นี่นะ เจนนี่บ่ลูกบ่ อืมช่างไหนป้อมปะเอาข้าวดินเพื่อวะโอ้ไปพุ่น ใจสิไปใส่ ไปหาไอ้บิวบ่ลูกบ่ชิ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  อืม นั่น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  บืนขึ้นมานะบัดทีนี้นั่นนั่นนั่น ใช่ลูก สบายดีป้าลุง มื้อนี้ก็วันที่สิบ อันวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อป้าลุงเด้อ ผู้ทางนั้นก็ต้นของไอ้เตียงเนาะของพ่อน้องบิว ซื้อมาให้ห้อยให้กับ สำหรับไผ อยากทำบุญก็สามารถมาอ่า ใส่น้ำไล่มาหิดโฮมกันได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะทั้งพ่อ ทั้งบิวทั้งบ่เตียงเพิ่น ซื้อมา สี่ต้นเนาะแต่ว่าเงินเพิ่นเอง เงินของไอ้เตียงเองเพิ่นห้อยแล้วเนาะสาวเงินห้อยให้กับเอื้อยใบเมื่อกี้นี้หนึ่งล้านกีบพี่น้องไอ้ใบสาวพันเนาะ ใกล้สิฮอดบุญเด้อเด้อป้าลุงเด้อสวัสดีป้าลุงเนาะมาดิ่นบุญเด้อวันที่สามสิบเช้าเก้าสามสิบนี่ป้าลุงเอ้ย อ่าสำหรับใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมาดิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะวันที่เช้าเก้านี่ก็เริ่มมีคนค้าคนขายแล้วแหละเนาะ เช้าเก้าสามสิบ สามมันวันที่หนึ่งแมน มือเลิกตักบาตรถวายสังฆทาน มือตักบาตรแล้วก็ปัดปวงปัดปางมือเลิกพี่น้องเลย เนาะเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับใครอยู่บ้านใกล้เคียงมาดิ่นได้เนาะอยู่ที่บ้านโคงใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเป็นบ้าน ของสาวเงินเองพี่น้องเลย บ่รู้บ่รายงานตัวแบบนี้เลยเนาะอายกับเจนนี่นี่ โอ้ย ให้ดอก อะเอคนป้อมๆนี่ควักปลาลุงเด้อ ควักพี่น้องมาดินเด้อวันที่สามสิบมาดินได้เจอกันบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ย สำหรับใครอยากม่วนอยากซืนอยากมาดินมาเบิ่งมาชม มาได้ที่งาน บุญบ้านโคกใหญ่บุญบั้งไฟพี่น้องเอ้ยบุญ อ่าประจำปีกับเป็นประจำปีในครบรอบหลายปีเติบครบรอบในสามปีนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้สร้างขึ้นมาสามปีแล้วฮอดขวบสามปีเพิ่นก็ได้เฮ็ดมาอีก เนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดทุกปีพี่น้องงานบุญบั้งไฟแต่งานบุญเดือนสาม จกคนเข่านี่เฮ็ดทุกปีบุญเดือนสามออกใหม่สามคำบ้านเฮาเฮ็ดทุกปี แต่ว่าบุญใหญ่นี่อาจจะมีบางปีบางปีเพิ่นก็เฮ็ดปีหนึ่งสองปีเฮ็ดเทื่อหนึ่งประมาณนี้ พี่น้องเอ้ย เนาะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ป้อมเอ้ย กูเบิ่งน้ำเบิ่งอันน่ะ แม่ผู้เบิ่งแม่กับเอ้ยบิวดินน้ำอยู่นอกผู้ อืมบ่ยางดูบ่ยาง นี่ นี่ก็เป็นต้นพี่น้องเอ้ย นมนิ่มมือบิวมาดิดแน่ นี่ก็ลองน้องจินนี่ต้นสี่ต้นเนาะ ทางไอเตียงเพิ่นเอามาสำหรับใครอยากรวมทำบุญกะ อ่ารวมได้เด้อพี่น้องเด้อนิบใส่ใบโพใบอ่าให้ ของเฮานี่ มันซื้อมาสี่ต้นนี่สิเป็นคู่ใหญ่เป็นคู่เป็นคู่ได้ที่มันซื้อ นี่เป็นคู่ใหญ่นี่น้อยรุดลงมาหน่อยหนึงรุดบ่ได้เนาะรุดน้อยๆนึง นี่เป็นเงินของไอเตียงเอง เพิ่นห้อยใส่หนึ่งล้านกีบเพิ่นว่า ใบเช้าพันกีบใบสองหมื่นกีบพี่น้องเอ้ย ทาง สาวเงินห้อย ให้หาหาบางเนี่ย เบิ่งหลานกับปุ๊ปุ๊ สำหรับใครอยากมาดิดมาเที่ยวมาชมมาได้เด้อพี่น้องเด้อวันที่สามสิบปืนเมื่อเฮอนี่ที่สิเข้ามาฮอดนี่เนาะ อืม อืมผู้หลานก็ได้ อืมอืม อืม กับบังไฟเนาะ บังไฟเนี่ยก็ทั้งไอ้เตียงเพิ่นบูชามา เพิ่นซื้อมาเลยว่าได้ก็ได้ เพิ่นซื้อมานำวัดบ้านเฮานี่ก็เฮาบูชาต่อนะพี่น้องเอ้ย ราคา สองพันห้าร้อยบาท น้ำหนักหกโลเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม เฮ้ยบิวดีน้ำจากจากบิวเอ้ย เอาเจนนี่ถ่ายอยู่ในไปไปไป โอ้ย ใจ นี่จักเพิ่นอยากไปทางใดยังให้หมู่พาเลาะพาเที่ยวแต่มัน อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่อยากให้เพิ่นเลาะอยู่นอก ใส่ลูกใจโอ้ย โอ้ไผบ่แพงเจ้าลูกไผบ่แพง บ่ลูก ไผบ่แพงเจ้าไผบ่แพงอีหล่าไผหาย ไผหายลูกไผหายไผหาย โอ้ไผหายไผหายไผหายเอาโจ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  เออไผหายเจ้าดอกไผหาย โอ้มีคนหายเจ้าบอกบ่ อืมอืม ไปไปไปเอาเอานมมากินไปจะไปใส่เต้านมจะได้ลูก เบอร์ ไผหายอ้าแต่จองแข้งจองขาอาไว้เบิ่งเบิ่งเอานมใหม่กินก่อนเด้อเอานมก่อนเด้อเด้อ เออ อ่ะอ่ะจับเอา เออปู้ใหญ่ได้ได้หลานสาวข่อยกินนมเองก็ได้เดี๋ยวปลาลุงเลย เอานอนลงตั้งอานี่นอนลงเออ อะโจย คนไหนหน่อยนี่พูด พูด นอนกินนมท่านอนกินนมพูด ตึงเรื่องตึงเรื่องตึงเรื่องตึง หมุนไปสิเสือเด่นโอ้ย มาหน่อยนี่ บิวดินน้ำอยู่นอกจากจากอยู่ผู้เดียว บิวดินเน่ไม่โอนกับบริมามันนี่พี่น้องว่านี่เซลเซลเนาะอยู่นี่ พิงเน่วัสนาเน่ เจนนี่เน่เมื่อวานนี่บ้าเธอสี่หาคน เซลเซลอยู่เมื่อวานนี่ อืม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  มาน้อยของอาเอ้ย กินนมบ่บ่กินนมก็ให้เที่ยว นมก็ให้แท้หลานสาวคอยกู เจน อืมเจะเห็นยัง อืม อืม วันที่สามสิบ ก็บุญบ้านเฮาแล้วนะ ใช่ไหมเจนนี่ใช่ไหมลูก โอ้ยดินบุญใหญ่สามปีแล้วพี่น้องเลย อ่ะไปแล้วบัด ไปใช่นะ หืม ไปใช่เอ้ย หืม อืมอ้าตั้งยกกินเองพูเก่งแท้ หลานสาวข่อยนี่ เจนนี่ เจน เออเก่งแท้ลูก หืม อย่าเฮ็ดไอ้นั่นลูกอย่าเฮ็ดเจนเอ้ย เจน เจนนี่ โอ้ <laughs> ไอ้ป้อมเอ้ยเนาะ คนนี้ยัง
เบิ่งสาวนี่ไปคัดให้เอบีเบิ่งก่อนเด้อ
เหยอะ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  เอายังนะ
มาซื้อมานี่
อืม นี่คัดให้แน่อันนี้ก็ได้บางแน่นี่นี่นี่ห่านนั่นไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใช่ดอกใช้ บ่ได้เอาอย่างใช่บ่คาดเลยบ่พี่นาง
ตอนแรกออกจากถุงมันคืออ่อนๆมันนี่มันคือแข็งถึกมันบอก
<laughs> เพิ่นได้ของดีมาสั่งออนไลน์ <laughs> ลองดูหั่น
ตะกี้อ่อนๆนุ่มๆแบบว่ามัน
คาดเลยบ่บ่ได้เอาอย่างใช่บ่
มาใส่กับน้ำลองเบิ่งกันเด้อ
อื ม
ดูคือดีบ่
เบิ่งดูจินี่เบิ่งปะ เฮ้ยบิวก็บ่ใช่เสื้อซ้ำ หืม นี่แม่ใบสิไปขัดผิวให้เอื้อยนะลูก แม่ใบสิไปขัดผิวให้เอื้อย ให้เอื้อยผิวขาว เข้าใจไหม เข้าใจบ่ ใช่ไหมลูก จะ อ่ะดึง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 ดะ จะจะดึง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  เฮ็ดหยังเด้กับอาน่ะบ่นั่งอยู่กับมาพันมาเพื่อมาขี่มาโคมโผนโผนโผนแบบนี้บ่ตรงไง แต่บ่ได้ถ่ายคลิปกับแบบนี้ฮะ หันแม่ใบเอิ้นหยังดุแม่ใบเอิ้นหยังไปเบิ่งแม่ใบปะลูกปะ นี่มาขี่มาโคมเจ้านี่ อืม อืม อืมเพลงนี้มาเอ้ย เอออู้ถ่ายคลิปก็ไปถ่ายปะลุง เอาปะเอาเบิ่งไอ้บิวปะลูกปะ ตำ <laughs> ลุกขึ้นมาลุกลุกขึ้นมา ไปไปสิไปได้ไอ้บิวกับผู้ไอ้บิวดิดน้ำไอ้บิว ใช้ลูกชายโอ จ้ะ ไอ้บิวแก้เสือพี่น้องเลยยังผิด ยูทูบ กินนมลูกกินนม ไปดินะไอ้บิวกับไอ้บิวแก้เสือเนาะจีนี่เนาะ เจนเอ้ยกินนมมาลูก เจน อาจารย์ ได้ใช่เนาะ ปัง <laughs> อืมคนมักดิ่นอยากให้หมู่พาเลาะพาเที่ยว โอ้ โอ้โอ้โอ้ต้องได้อยู่ใช่หรอ บ่สั่นก็แพ้เจ๊พี่น้องเพิ่นยังอยู่ มักอยากเลาะมักอยากเที่ยวคันไปผู้เดียวนี่มีแต่ให้ อยากให้หมู่พาเลาะพาเที่ยว เจนนี่เอ้ย ป้อมเอ้ย ยาหนังกระติ้วนะยายาวใช่ปะ กับอันระวังระวังขนาดพี่น้องเอ้ย ระวังกันว่ามีสิ่งใหญ่ตัวใหญ่นะใครอยู่ ตัวน้อยนี่พอป้อนเข้าปากแล้วป้อนเข้าโลด เจนเอ้ย เจน ผู้ไปแล้ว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 พุ่น กรึบกรับกรึบกรับไปแล้ว นี่น้อยยังหัน จ้า ป้อม ไปใช้ลูกนะ เจ้าจะไปใช้ หืม น่าน่าน่าน้ำอาเด้อเด้ออย่าเฮ็ด ใช่ลูกชาย เออเออไปหายลูกไปหายไปหายเจ้าไปหายเจ้าหาหมุนหมุนเข้ามาหมุนเข้ามา เออเบิ่ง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 หน้าคนดูเบิ่งหน้าคนดูใช่ดอกใช่ อืมไปหายนะไปหายฮะ ไปหายอีหล่ะบ่ลูกบ่ อืม ไปหายเจ้าลูกไปหายเจ้าอืม เงินหายบ่ลูกบ่ เฮ็ดหยังเข้ามานะ บ่ลูก ฮะ อืม เบิ่งผู้เบิ่งผู้ เอาคิวโกดูคิวโกดู ป้าเด้อเด้อป้าเด้อเด้อป้าเด้อเด้อ แม่บืนใส่เจ้านี่ เออ ป้าป้าป้าสป้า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  ป้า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 โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดินน้ำอีป้อมน้อยๆดินน้ำเจนี่ป้าป้อยคือเก่าเด้อ เจ้าเจนี่โจมป้อมคือเก่าเด้อป้าลุงเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเงินคือเก่า บ๊ายบายสวัสดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้อพ่อพ่อกับเจนี่น้อยอีกแล้วสาวน้อยอีกแล้วเด้อ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อไปแล้วไปแล้วพี่น้องโอ้ อาจ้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 า นั่น แม่ใบใต้ไฟแจ้งแล้ว ใต้ไฟแจ้งแล้ว
ไปหาเราไปหาเราดิไปไป
ไปไป
เราเราไป
อ้าวไอ้บิวเป็นเปลี่ยนเครื่องนะบ่นี่
สบายดีป้าลุงไหมลูกสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดี เอ
โอ้
อ
ยงามเถอะเด้ งามเถอะเด้ลูกเอ้ย มาดินมาลูกบ่ อืมหอมแท้นี่บ้างอ่ะ โอ้หอมแท้นี่ โอ้ย ตั้งหอมมาเลยนี่ อืมตะเอ้ยตุ้ยเอ้ยตะเอ้ยตุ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 ้ย ตุ้ยตุ้ยจะตุ้ยจะ อืม
อืม นุ่งโคก
อืมขาน้องเป็นตุ่มเลยเด้เนี่ย ไปไปแล้วปลาดูเงยสำหรับคลิปนี้เนาะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ